Hello everyone. How are you today? สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สบายดีกันไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของ myself อ่าเราจะมาแนะนำตนเองเป็นภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกที่เราได้เจอกัน มิสมีชื่อว่า Miss เอมออนบัวพา หรือเรียกว่า Miss เอมก็ได้นะคะ เอ๊ะ แล้วเด็กๆล่ะคะ มีชื่ออะไรกันบ้าง มิสชักอยากจะรู้จักแล้วสิคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาแนะนำตนเองกันเป็นภาษาอังกฤษให้มิสได้รู้จักเด็กๆกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ไปกันเลยค่ะ
Wake up, wake up! Today is a sunny, sunny day!
This is the way we greet, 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 and greet. This is the way we greet and greet early in the morning.
Good morning.
Good morning.
This is the way we greet, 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 and greet. This is the way we greet and greet in the afternoon.
Good afternoon.
Good afternoon. This is the way we greet, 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 and greet. This is the way we greet and greet in the evening.
Good evening. Good evening.
This is the way we greet, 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 and greet. This is the way we greet and greet before we go to bed.
Good night. Good night. Good morning. Good afternoon. Good evening.
Good night.
Good morning. Good afternoon. Good evening.
Good night. This is the way we greet, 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 and greet. This is the way we greet and greet when we are thankful.
Thank you. Thank you.
This is the way we greet, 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 and greet. This is the way we greet and greet when we apologize.
I'm sorry. I'm sorry.
This is the way we greet, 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 and greet. This is the way we greet and greet when we go home.
Goodbye.
ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักกับคำว่า greeting กันก่อนนะคะ ซึ่งคำนี้มีความหมายว่าการทักทายค่ะ แบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้ค่ะ formal greeting มีความหมายว่าการทักทายแบบเป็นทางการนะคะ คำที่หนึ่ง good morning good afternoon good evening สามคำนี้นะคะ มีความหมายที่แตกต่างกันคือ Good morning สวัสดีตอนเช้า Good afternoon สวัสดีตอนบ่าย และ Good evening สวัสดีในตอนเย็นนะคะ ประโยคที่หนึ่งนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่า Miss เลือกใช้คำทักทายคำว่า hello เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าคำว่า hello เราสามารถทักทายได้ทุกช่วงเวลาเลยค่ะ และสามารถทักทายได้ ไม่ว่าเราจะสนิทหรือไม่สนิทเราก็ใช้แบบเป็นกลางๆไว้ก่อนนะคะ คือคำว่า hello my name is นักเรียนคุ้นเคยกับคำว่า my name is เป็นอย่างดีเลยค่ะ มีเชื่ออย่างนั้นนะ เรามาดูกันเลยนะคะว่า ตรงนี้เราจะใส่เป็นอะไรคะ เราจะตอบเป็นอะไรเอ่ย My name is มีความหมายว่า ชื่อของฉันคือ คืออะไรคะ ตรงนี้เราต้องเป็นใส่ชื่อจริง ชื่อเล่น อายุ น้ำหนัก ส่วนสูง หรืออะไรดีคะเด็กๆ อ่า เก่งมากๆเลยค่ะ เราต้องใส่ชื่อของตนเองลงไปใช่ไหมคะ ประโยคต่อมานะคะเด็กๆ คือ my nickname is my nickname is คำว่า nickname คำนี้มีความหมายว่าชื่อเล่นนะคะ บอกอยู่แล้วชื่อเล่น เพราะฉะนั้น ตรงนี้เราจะต้องเติมอะไรลงไปคะเด็กๆ อ่า เก่งมากๆเลยค่ะ ต้องเติมชื่อเล่นนั่นเอง เรามาเติมดูนะคะ My nickname is Mark. My nickname is Mark. นี่คือชื่อเล่นของฉันคือ Mark นั่นเองนะคะ หรือถ้าเวลาที่เราพูดหรือเขียนจริงๆแล้วเราสามารถ อ่า มาแล้ว ตรงนี้นักเรียนเห็นไหมคะว่า เอ๊ะ ตรงนี้น่าจะใส่อะไรนะ เขาบอกมาว่า I am dot dot your เอ้ย sorry I am dot dot years old. Years, what does it mean years? Yes ปีนั่นเองค่ะ Old, what does it mean old? Yes อายุนะคะ เก่งมากๆเลย แสดงว่าตรงนี้ต้องใส่อายุใช่หรือไม่คะ อ่า เรามาลองใส่กันดูนะคะ ตอนนี้เด็กๆอายุเท่าไหร่คะ ลองคิดไว้เลยนะ ตอนนี้เด็กชายมาร์คเมื่อกี้เขาอายุ ฟึบ seven หลังจากที่เราได้บอกชื่อจริง ชื่อเล่น และอายุของเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะลืมไม่ได้เลยที่เราจะต้องบอกว่าเรามาจากที่ไหนนะคะ ซึ่งการบอกว่าเรามาจากที่ไหนนี้ เราสามารถพูดได้สองรูปแบบนะคะ คือ I am from กับ I come from ทั้งสองประโยคนี้มีความหมายเหมือนกันนะคะว่า ฉันมาจากนะคะ เรามาดูตัวที่หนึ่งค่ะ I am from ตัวนี้เราจะต่อไปด้วย ประเทศนะคะ ชื่อประเทศ ชื่อจังหวัด หรือชื่อเมืองก็ได้ค่ะ I come from ก็เช่นกันนะคะ ก็จะต่อด้วยชื่อประเทศ ชื่อเมือง หรือไม่ก็ชื่อจังหวัดนะคะ ตัวอย่างเช่น I am from Thailand มาถึงประโยคสุดท้ายแล้วนะคะ ประโยคนี้จะบอกให้รู้ว่าเราอยู่ชั้นไหนแล้วนะคะ ตัวอย่างค่ะ I am a student in grade ต่อด้วยชั้นที่เราอยู่นะคะ เช่น I am a student in grade two. เรามาสรุปประโยคที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่อีกรอบหนึ่งนะคะ Hello, my name is Supachai. My nickname is Mark. I am seven years old. I am from Thailand. I am a student in grade two. เอาละค่ะ ตอนนี้เด็กๆ เรียนครบทั้ง ห้า ประโยคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และมีเชื่อว่าระหว่างหยุดหรือระหว่างหยุดอยู่ที่บ้านของเราช่วงนี้นะคะ นักเรียนจะนำประโยคทั้ง ห้า ประโยคนี้ไปฝึกแนะนำตนเองให้เก่งเลยนะคะ ค่ะ คราวนี้นักเรียนเคยสังเคยสังเกตหรือสงสัยบ้างไหมคะว่าทำไมคำว่าสุภชัยถึงมีตัว S เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ทำไมถึงมีตัว M เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ของคำว่า Mark และทำไมถึงมีตัว T เป็น อื่น เรามารู้จัก nouns กันก่อนนะคะ noun มีความหมายว่า นามนะคะ nouns ใช้เรียกแทนชื่อคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่นะคะ common noun หรือที่เราเรียกกันว่า noun ทั่วไป เช่นคำว่า boy girl cat motor car school month day ทั้งหมดนี้เรียกว่า common noun ค่ะ ต่อไปเราจะไปดู proper noun นะคะ proper noun คือคำนามเฉพาะ เช่น David Anna Cody Honda อัสสัมชัญสมุทรปราการ School July Sunday ทั้งหมดนี้เรียกว่า proper noun ค่ะ คราวนี้เรามาดูข้อสังเกตนะคะว่าคำไหนจะเป็นคำนามทั่วไปและคำแบบไหนจะเป็นคำนามเฉพาะนะคะคำนามทั่วไปตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่า boy boy แปลว่าเด็กผู้ชาย เด็กเด็กผู้ชายทุกๆคนเราจะเรียกว่า boy นะคะ แต่ถ้าเด็กผู้ชายมีชื่อเรียกขึ้นมาปุ๊บ คือเดวิดใช่ไหมคะ จะกลายเป็น proper noun ทันที เช่นเดียวกับคำว่า girl ค่ะ girl ก็แปลว่าเด็กผู้หญิง ถ้าเด็กผู้หญิงมีชื่อเรียกขึ้นมา อ่า ว่าแอนนาใช่ไหมคะ คำว่าแอนนาก็จะกลายเป็น proper noun ค่ะ cat แปลว่าแมว แมวมีชื่อเรียกขึ้นมาว่า Cody ถูกต้องไหมคะ อ่า Cody จะกลายเป็น proper noun ค่ะ ต่อไป motor car motor car แปลว่ารถยนต์ อ่า เรานี้จะมาดู อ่า รถยนต์ก็จะมียี่ห้อของมันแยกย่อยออกไปใช่ไหมคะ จะมี Honda Toyota อ่า อะไรก็ว่ากันไป Honda ก็จะกลายเป็น proper noun ค่ะ คราวนี้เราจะมาดูคำว่า school school แปลว่าโรงเรียน โรงเรียนที่ที่มีการจัดการเรียนการสอนทุกๆที่เลย เขาจะเรียกว่าโรงเรียนนะคะ ถ้าโรงเรียนมีชื่อขึ้นมาปุ๊บ เช่น อัสสัมชัญสมุทรปราการ School คำนี้จะกลายเป็น proper noun ทันทีนะคะ ต่อไปค่ะ month month แปลว่าเดือน เดือนทั้ง สิบสอง เดือนเราจะเรียกว่า month คราวนี้ ถ้าเราแยกเดือนของเราออกมา แยกออกมาเป็น July อ่าอาจจะมีเดือนอื่นอีก January February ทุกๆเดือนเลยที่แยกออกมาเป็นเดือนของแต่ละเดือนนะคะอ่าอย่างตอนนี้มิสยกมา หนึ่ง เดือนคือเดือน July ใช่ไหมคะ คือ July เนี่ยก็จะกลายเป็น proper noun February ก็จะกลายเป็น proper noun January ก็เป็น proper noun December ก็เป็น proper noun เช่นกัน โอเคนะคะ มาถึงคำสุดท้ายแล้วค่ะข้อคำสุดท้ายแล้วเด็กๆมาช่วยมิส อ่า คิดดูนะคะ อ่า day day แปลว่า วัน วันทั้งเจ็ดนะคะ วันทั้งเจ็ด ทั้งเจ็ดวันเลยเราจะเรียกว่า day นะคะ แต่ถ้าเป็น proper noun เราจะเรียกย่อออกมา ก็คือเป็น ก็ได้เวลาแนะนำตนเองเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ ประโยคแรกที่เราจะแนะนำตัวของเราให้คนอื่นรู้จัก คืออะไรนะคะเด็กๆ อ่า เก่งมากค่ะ คือต้องบอกชื่อจริงของเราถูกต้องไหมคะ ไปกันเลยค่ะ ประโยคแรกคือ อ่า Hello my name is คำว่า name ตัวนี้มีความหมายว่าอะไรนะคะ อ่า มีความหมายว่าชื่อใช่ไหมคะ เราจะนิยมใช้เป็นชื่อจริงของเรานะคะ สมมุติมิสจะเขียนชื่อของมิสเองนะคะ เด็กๆ เตรียมหยิบดินสอ ปากกา หรือไฮไลท์นะคะ ขึ้นมาและทำไปพร้อมๆกันกับมิสเลยนะคะ Hello my name is M on อ่า นักเรียนไม่ต้องใส่ชื่อมิสลงไปนะลูก ให้หนูใส่เป็นชื่อตัวของหนูเองนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เสร็จหรือยังคะ อ่า เสร็จแล้วเนาะ เราจะไปประโยคที่สองค่ะเด็กๆ ประโยคที่สองคือ my nickname is มิสไฮไลท์คำว่า nickname นะคะ คำว่า nickname แปลว่า ชื่อเล่นค่ะ ชื่อเล่นนะคะ My nickname is M อ่า อันนี้คือชื่อเล่นของมิสนะคะ เด็กๆก็ใส่ชื่อเล่นของตนเองลงไปนะคะลูก อ่า นักเรียนอย่าลืมใส่จุด full stop ด้วยนะ เห็นไหมคะว่าสองข้อนี้ตัวแรกที่มิสเขียน มิสเขียนเป็นอะไรคะลูก capital letter ใช่ไหมคะ คือตัวพิมพ์ใหญ่ขึ้นต้นคำนะคะ เพราะเพราะชื่อของเราเขาเรียกว่า proper noun เป็น noun เฉพาะนั่นเอง คราวนี้ประโยคที่สามนะคะ I am dot dot years old เอาละค่ะ ตรงนี้เราจะใส่อะไรดีคะ เรามาแปลคำนี้ก่อนเลยนะคะ คำว่า years มีความหมายว่า ปี old มีความหมายว่าอะไรคะ อายุ เก่งมากครับ แสดงว่าตรงนี้เราต้องใส่อายุของเราใช่ไหมคะ เอาละค่ะ มิสจะสมมติตัวเองว่า มิสอายุเท่าเด็กๆนะคะ I am seven I am seven years old ประโยคถัดมาค่ะ I am from ฉันมาจาก อ่า from ก็คือจากใช่ไหมคะ ฉันมาจาก จากที่ไหนเอ่ย อ่า Thailand Can you spell Thailand T H A I L A N D อย่าลืมจุด full stop นะคะ I am from Thailand มาถึงประโยคสุดท้ายแล้วค่ะ เด็กๆ I am a student in grade คำว่า student แปลว่าอะไรนะ นักเรียนนั่นเอง นักเรียน ฉันเป็นนักเรียน อยู่ชั้น อ่า อยู่ชั้น หรือระดับชั้นใช่ไหมคะ อยู่ชั้นหรือระดับชั้นนั่นเอง หรือระดับชั้นอะไรคะลูก ฉันเป็นนักเรียนอยู่ในชั้นป สอง นั่นเองนะคะ นักเรียนสามารถเขียนเป็นตัวหนังสือหรือตัวเลขก็ได้นะคะ ตรงนี้ เอาละค่ะ ตอนนี้เราสามารถเขียนแนะนำตนเองเป็นภาษาอังกฤษได้เรียบร้อยแล้ว มิสหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะว่า เปิดเทอมมาเจอกันปุ๊บ เด็กๆจะสามารถออกมาแนะนำตนเองเป็นภาษาอังกฤษ หน้าชั้นเรียนให้มิสและเพื่อนๆได้รู้จักในตัวของเรามากยิ่งขึ้นนะคะเรามาดูตัวอย่างการแนะนำตนเองของเพื่อนๆดูนะคะ Hello, I'm Sam. I'm seven years old. I have two brothers and one sister. I live with my parents. I'm a student in grade two. I go to school by car. โอ้โห เพื่อนๆของเราเก่งมากเลยนะคะ คราวนี้เราจะมาลองแปลดูนะคะการแปลเนื้อหาในภาษาอังกฤษให้ได้ความหมายที่ถูกต้องและสมบูรณ์นั้น เราจะต้องแปลทีละประโยคนะคะ ซึ่งเราจะสังเกตได้จากจุด full stop ค่ะ จะทำให้เราแปลประโยคหรือเนื้อเรื่องได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เราลองไปแปลกันเลยค่ะ เรามาดูประโยคที่หนึ่งนะคะ อ่า Hello, I'm Sam. อ่า นี่คือประโยคแรกนะคะ เพราะนี่ดูตรงดูได้จากจุด full stop นะคะ ประโยคนี้จะแปลว่า สวัสดี ฉันชื่อแซม I'm seven years old. นี่คือประโยคที่สองนะคะ ฉันมีอายุเจ็ดขวบ I have two brothers and one sister. ฉันมีพี่ชายหรือน้องชายสองคน และมีพี่สาวหรือน้องสาวหนึ่งคน I live with my parents. ฉันอาศัยอยู่กับพ่อแม่ของฉันนะคะ นักเรียนดูคำว่า parents คำนี้มีความหมายว่า พ่อ แม่ หรือครอบครัวนั่นเองนะคะ เรามาดูประโยคถัดมาเลยค่ะ I'm a student in grade two อ่า ฉันอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะประโยคสุดท้ายนะคะ I go to school by car ฉันไปโรงเรียนโดยรถยนต์ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็แปลประโยคได้ครบทั้งเนื้อเรื่องแล้วนะคะ คราวนี้เราจะไปตอบคำถามเกี่ยวกับเนื้อเรื่องกันค่ะ คำถามที่หนึ่งนะคะ คือ How old is Sam? How old is Sam? คราวนี้เรามาดูนะคะว่าคำถามเขาถามว่าอะไรนะคะ old แปลว่าอายุ Sam อายุเท่าไหร่นั่นเองนะคะ คราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงคะ เรามาดูที่เนื้อเรื่องกันเลย เมื่อกี้เราช่วยกันแปลไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ คำตอบของข้อนี้อยู่ตรงไหนคะ เด็กๆช่วยมิดหาหน่อยเร็ว อ่า อยู่ประโยคที่สองใช่ไหมคะ เขาบอกว่า I'm seven years old อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบว่า seven years old นั่นเองนะคะ นำมาเขียนได้ได้เลยค่ะโอเคค่ะ ตอนนี้เราได้คำตอบของข้อหนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปคำถามที่สองค่ะ คำถามที่สองถามว่า What class is he in? What class is he in? มีความหมายว่าอะไรคะ ถามถึง class หรือระดับชั้นห้องนั่นเองนะคะ เขาอยู่ระดับชั้นอะไร อ่า เรามาดูกันสิคะ อ่า อยู่ตรงไหนนะ อ่า อยู่ไปตรงนี้เอง I am a student in grade two เอาละค่ะ แสดงว่าตรงนี้จะต้องตอบว่า he is in grade two นั่นเองนะคะ นักเรียนอย่าลืมจุด full stop ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราตอบคำถามได้ครบทั้งสองข้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และเด็กๆทุกคนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแนะนำตนเองเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะ คราวนี้มิตรหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าเด็กๆจะนำไปฝึกฝนฝึกฝนนะคะ และสามารถแนะนำตนเองเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้มิสต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย